อ้าวบัส แม่มาออกกำลังกายไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ครับพี่ก็สนามกีฬาแถวบ้านนะครับมันพังอะครับเล่นไม่ได้ เอ๊ะแต่ว่าที่นี่ก็ไกลบ้านพี่เหมือนกันนี่ครับ
เอ้าบ้านพี่สนามกีฬาก็ปิดปรับปรุงเหมือนกันได้ยินข่าวนะว่าจะมีการขยายลานกีฬาด้วยนะอีกสักวันสองวันน่าจะเสร็จเดี๋ยวพอเสร็จค่อยกลับไปเล่นที่เดิมแหละ
โอ้โหดีจังเลยนะครับแถวบ้านผมอะไม่เห็นมีปรับปรุงแบบบ้านพี่เลยอะครับ
เอานะเดี๋ยวเขาก็ไปปรับปรุงให้เองแหละ
แล้วพี่รู้ได้ไงครับ
นี่จะบอกให้นะสภากรุงเทพมหานครเนี่ยเขามีการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมกีฬาทุกระดับเลยนะไม่ว่าจะเป็นกีฬาระดับชาติระดับเยาวชนหรือว่าระดับชุมชนอย่างพวกเราด้วยนะ
อย่างนั้นก็ดีสิครับ
เห็นไหม หน้าตาเริ่มมีความหวังมาแล้วดิ
ใช่ครับไม่งั้นผมก็ไม่ต้องเดินทางไกลมาเล่นบาสไกลแบบนี้ครับ
เอานะวันนี้เล่นที่นี่ก่อนกันไป
ครับโอเคครับ
มาเล่นด้วยคนครับ โอ้ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ฮึบ สภากรุงเทพมหานครได้ตระหนักถึงความสำคัญในด้านกีฬาเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะในระดับใดและเพื่อให้ประชาชนที่รักในการกีฬาได้มีพื้นที่สำหรับเล่นกีฬากันอย่างทั่วถึง จึงได้มีการอนุมัติงบประมาณที่เป็นการสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการสร้างลานกีฬาให้มีเพิ่มขึ้นรวมถึงการปรับปรุงลานกีฬาที่มีอยู่ให้มีสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอและได้มาตรฐานเพราะถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของกีฬาระดับประเทศที่ควรต้องได้รับการส่งเสริมอย่างต่อเนื่องซึ่งในขณะที่เรื่องความปลอดภัยที่หลายๆคนกังวลเพราะบางลานมีการเล่นกีฬาในช่วงเวลากลางคืนซึ่งลานกีฬาเป็นของคนในชุมชน คนที่เล่นก็อยู่ในชุมชนจึงได้ประสานงานให้มีการดูแลซึ่งกันและกันอยู่แล้วล่าสุดมีการเร่งปรับปรุงไปแล้วกว่า100แห่งพร้อมทั้งมีการปรับปรุงสนามฟุตซอลในเขตต่างๆ ควบคู่กันไปอีกด้วยนะครับ และในอนาคตยังมีแผนที่จะเพิ่มลานกีฬากรุงเทพอีก200แห่งรวมทั้งยังมีการเพิ่มลานสำหรับการเต้นแอโรบิกอีกเขตละ2ลานด้วยครับ
การเล่นกีฬาเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับร่างกาย แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วย ยิ่งมีลานกีฬาเยอะๆ โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ย นะหาที่ออกกำลังกายนี่ค่อนข้างยาก นะครับ ถ้ามีลานกีฬาเป็นจำนวนมากเนี่ยก็เป็นที่สะดวกสบายสำหรับประชาชนโดยทั่วไป ที่จะมาออกกำลังกาย
ก็อยากให้มีเยอะๆเหมือนกันครับ
ก็ดีครับ เพราะมันฟรีครับ จะได้ไม่ต้องไปเล่นเสียตังค์ที่อื่น
ดีกว่าต้องไปเสียเงินครับ เล่นที่นี่ก็สนุก
กรุงเทพมหานครเองเนี่ยนะฮะต้องการขยายพื้นที่ลานกีฬาของกรุงเทพมหานครเพื่อให้ประชาชนชาวกรุงเทพมหานครได้มีโอกาสที่ออกกำลังกาย เนื่องจากว่าพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนะค่อนข้างที่จะน้อย ซึ่งสภากรุงเทพมหานครเองก็เห็นด้วยนะทุกพื้นที่ควรจะมีลานกีฬาที่จะให้ประชาชนนั้นได้มีโอกาสออกกำลังกาย ของเก่าเราก็ดูแลปรับปรุงให้ดีขึ้น ของใหม่เราก็พยายามที่จะขยายให้ขึ้นถ้ามีโอกาส ผลพวงที่ได้รับคือ 1 ประชาชนคนกรุงเทพมหานครนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง 2 เราอาจจะมีกุศโลบายที่ให้เขาห่างไกลยาเสพติดอันเป็นบทบาทส่วนหนึ่งที่ เราเองนั้นต้องทำงานร่วมกับผู้บริหารครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนกรุงเทพนะครับที่ใกล้ๆบ้านเราจะมีการขยายเพิ่มเติมของลานกีฬาเพราะปัจจุบันนะครับมีพื้นที่ในการออกกำลังกายเนี่ยน้อยซะเหลือเกินครับด้วยมีการก่อสร้างอาคารที่มีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนับว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ใช่แค่ให้คนออกกำลังกายแต่ยังช่วยให้ประชาชนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงและปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บอีกด้วยครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ